คุณไม่ได้ชอบผม คุณรักอิทธิ ที่ผ่านมาคือผมคิดไปเอง
อย่ารู้สึกแย่เลยนะ ที่ฉันไม่ได้บอกอะไรคุณน่ะ มันไม่ได้เป็นเพราะว่าฉันไม่ได้ไว้ใจคุณเหรอมันเป็นเพราะว่าฉัน
เพราะคุณไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อน คือการที่คุณปิดบัง ว่าคุณย้ายมาอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ ปิดบังไม่ให้ใครรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ ปิดบังไม่อยากเอ็กซเรย์หรืออะไรเนี่ยผมเข้าใจได้ว่า มันจะทำให้ใครเดือดร้อน แต่เรื่องความรู้สึกของคุณที่มีต่อผมอะ คุณปิดบังทำไมอะ ยังไงมันก็เป็นเรื่องของเราสองคนไม่ใช่เหรอ มันไม่มีใครเดือดร้อนนี่ คุณบอกผมได้ไหมว่าคุณคิดยังไงกับผม ถ้าสุดท้ายแล้วผมคิดไปเองผมจะได้ทำใจ
เฮ้ยแก มันมีแต่ภาพไม่ได้ยินเสียงเลยอะ เฮ้ยนั่นสิ
คุณทำใจเถอะ
ตกลงคือ คุณไม่ได้ชอบผม คุณรักอิทธิ ที่ผ่านมาคือ ผมคิดไปเอง โอเค ผมไม่โกรธคุณ ถึงแม้คุณจะหลอกผม แต่ที่ผมไม่เข้าใจคือ คุณหลอกผมทำไมอ่ะ คุณมาทำเป็นรู้สึกดีกับผมทำไมอ่ะ คุณมาทำว่า เหมือนคุณมีความสุขเวลาอยู่กับผมอ่ะ ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ขอโทษนะ ฉันขอโทษจริงๆที่ทำให้คุณ
ไม่ต้องขอโทษซิน ผมต้องขอบคุณคุณด้วยซ้ำ คุณทำให้ผมได้รู้ว่า ผมสามารถรักคนคนหนึ่งได้มากขนาดไหนอะ มากถึงขนาด มองข้ามความเป็นผู้หญิงความเป็นผู้ชายไปได้หมดเลยอะ ผมขอบคุณคุณจริงๆซิน ถึงคุณจะหลอกผมก็ตาม เจ๊เคน เจ๊ช่วยมาดูซินหน่อยดีคือพอดีผมมีธุระ ขอบคุณนะเจ๊ ไว้เจอกันที่กอง
ฉันไม่ได้หลอกคุณนะ คนที่ฉันหลอกคือคุณอิทธิ ฉันไม่กล้าปฏิเสธเขาอะ เพราะฉันกลัวเขาจะโจมตีละครนางงิ้ว ฉันกลัวเขาจะโจมตีละครเราอะ
ไม่กลัวไม่กลัวกลัวแต่คนไม่จริง คนไม่จริงดู
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
กลัวรักที่ไม่จริงมาพูดเอาใจกันสุดชีวิตเลย คนไม่เคยกันเลยต้องเวียนหัวเพราะฉันน่ะเป็นคนที่ออกจะขี้กลัว กลัวว่าเธอเอาเข้าจริงจะหลอกแน่จริงบอกความจริงออกมาซะ